สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีประจำวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือถอดสมการการเมืองจัดตั้งรัฐบาล ผ่าทางตัน เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนั้นเนี่ยประธานรัฐสภานัดประชุมร่วมกันของรัฐสภา วาระสำคัญเนี่ยคือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนั้นมาที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ขณะที่นายทักษิณชินวัตรซึ่งกำลังหลบหนีโทษจำคุกคดีการทุจริตประพฤติมิชอบในขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณประกาศว่าจะกลับบ้านหรือกลับประเทศไทยวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้เนี่ย มีปมการเมืองที่น่าสนใจนะครับ เราจะลองมาถอดสมการกันแล้วก็วิเคราะห์เกมในการจัดตั้งรัฐบาลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่งครับด้อมส้มซึ่งถูกปั่นหัวมาแบบผิดๆนะครับว่าพิธาจะต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ด้อมส้มยังยอมรับความจริงไม่ได้ครับ พยายามจะโจมตีสวพยายามจะโจมตีพรรคเพื่อไทย แล้วก็พยายามจะแซะประชาชนที่เคยออกมาร่วมชุมนุมกับกปปส.กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรวมไปถึงประชาชนที่ด้อมส้มเนี่ยเรียกว่าเป็นสลิ่ม โดยการไปสร้างวาทกรรมในทำนองว่า ไม่ต่อต้านทักษิณแล้วหรือ ไม่ติดใจโกงจำนำข้าวแล้วหรือเปลี่ยนมาเป็นสาวกพรรคเพื่อไทยกันหมดแล้วหรืออย่างนี้เป็นต้น นี่คือวาทกรรมแกล้งโง่ หรือไม่ก็อาจจะโง่จริงๆนะครับหรืออาจจะมองว่าคนอื่นเนี่ยโง่จึงจะไปปั่นหัวเขาด้วยความคิดตื้นเขินและก็เบาปัญญาแบบนี้ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ สลิ่มเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาชอบพรรคเพื่อไทยเลยนะครับเพียงแค่ยอมรับผลการเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับ เมื่อพรรคก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ยก็ต้องถึงคราวพรรคอันดับที่สองไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีเลย ตรงกันข้ามครับ กลับเป็นการสะท้อนว่าด้อมส้มกับพรรคก้าวไกลต่างหากที่ไม่เคารพกติกาไม่มีมารยาทอะไรทั้งสิ้นเลยเอาแต่ใจตัวเองพอจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเสนอชื่อพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาแล้วไม่ผ่าน ก็ยังจะดิ้นรนใช้วิธีการแบบหน้าด้านๆจะเกาะพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลต่อไป แถมยังขวางไม่ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่มีพวกตนยื้อเวลาไปอีกนานสิบเดือนทั้งทั้งที่พรรคอื่นๆและสวเขาจะไม่ลงคะแนนให้เพราะพฤติกรรมต่อสถาบันของพวกตนเองนะครับ นี่เป็นประการที่สองครับ ประการที่สามครับ สลิ่มก็ตามกปปสก็ตามพันธมิตรก็ตามเขาไม่ได้เปลี่ยนมาเชียร์ทักษิณนะครับ ที่ผ่านมาคนเหล่านี้เนี่ยไม่เคยไล่ทักษิณไปต่างประเทศมีแต่ไล่ออกจากอำนาจรัฐเท่านั้นแหละครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ทักษิณเนี่ยเข้าสู่การดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม ตอนทักษิณกลับมากราบแผ่นดินยุครัฐบาลสมัครไม่มีใครไปต่อต้านเลยนะครับ ทักษิณเองต่างหากที่เป็นฝ่ายหนีคดีออกไปนอกประเทศประชาชนเหล่านี้เนี่ยมีแต่เรียกร้องให้ทักษิณเนี่ยกลับมาครับกลับมาเข้าคุก จะมีก็แต่ด้อมส้มกับพรรคก้าวไกลเท่านั้นแหละครับที่บางวันก็เชียร์ทักษิณบางวันก็ด่าทักษิณเพราะว่าเอาความคิด แล้วก็ผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลาง เพราะใครไม่ทำตามก็โจมตีเขาทั่วไปหมด นี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่นะครับสลิ่มเนี่ยไม่ได้ลืมเรื่องโกงจำนำข้าวเลยแม้แต่น้อยช่องท็อปนิวส์ก็ยังติดตามอยู่ตลอด แต่ความจริงพรรคเพื่อไทยยุคนี้เนี่ยไม่มีนโยบายจำนำข้าวแบบเดิมอีกแล้วถ้ามีเดี๋ยวก็โดนอีกแน่ๆแต่ตรงกันข้ามครับกลับเป็นด้อมส้มและก็พรรคก้าวไกลเองต่างหากที่เคยแซะสลิ่มว่าให้ก้าวข้ามจำนำข้าวแล้วไม่เชื่อว่าจำนำข้าวเนี่ยมีการโกงจริงๆมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าจำนำข้าวเนี่ยมันมีการโกงกันวินาศสันตโรยืนยันว่าที่กปปสและสลิ่มพูดเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ นี่เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ ตรรกะแบบที่เรียกว่าแกล้งโง่เนี่ยยังมีให้เห็นอีกหลายกรณีด้วยกัน อาทิ ไม่เห็นมีช่อง ไอ ที วี ให้ดูเลย ทั้งทั้งที่ในคดีถือครองหุ้นกิจการสื่อเนี่ย แนวทางศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาพิจารณาชี้ชัดว่ายังไม่ประกอบกิจการสื่อไม่จำเป็นว่ายังพิมพ์นิตยสารอยู่หรือไม่ หรือยังออกอากาศทางวิทยุโทรทัศน์อยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณไปจดแจ้งทำสื่อเคยทำสื่อเคยมีรายได้จากการทำสื่อแม้ว่าจะหยุดพิมพ์หนังสือหรือว่าหยุดออกอากาศวิทยุแต่ แต่ถ้ายังไม่ไปจดแจ้งว่าเลิกทำสื่อ ยังไม่จดแจ้งว่าเลิกกิจการแบบนี้ถือว่าเป็นกิจการสื่ออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ปั่นวาทกรรมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นไปได้แค่สองอย่างเท่านั้นแหละครับคือโง่จริงๆเลยกับไม่ได้โง่หรอกครับแต่เจตนาจะช่วยเหลือพิธาด้วยการพยายามทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสับสนขึ้นมา นี่เป็นประการที่ห้า ประการที่หกครับ ทักษิณยังจะกลับบ้านอยู่หรือเปล่านะครับ คงต้องเห็นทักษิณเนี่ยลงเครื่องบินแล้วถูกควบคุมตัวถึงจะเชื่อนะครับว่ากลับจริง คำถามคือทักษิณต้องการอะไร ทักษิณต้องการกลับบ้านแบบปลอดภัยเข้าสู่ระบบกฎหมายหวังว่าติดคุกไม่นานแล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายรัฐบาลเพื่อความมั่นใจ ถ้ากลับมาเข้าคุกปกติคงกลับมานานแล้วล่ะครับ ในมือทักษิณถืออะไรอยู่บ้างล่ะครับประธานสภาไหมสสราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆรวมทั้งในพรรคและก็นอกพรรคอยู่ไหม ทักษิณย่อมรู้ตัวเองครับ ว่ามีอะไรว่าขาดอะไรใครจะให้สิ่งใดได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแน่นอนแล้วครับ ถ้าการตั้งรัฐบาลไม่บรรลุผลลัพธ์ที่ทำให้ทักษิณมั่นใจในความต้องการข้างต้นเนี่ยทักษิณไม่กลับมาเด็ดขาด ประการที่เจ็ดครับ คุณหญิงแม่กลัวว่าลูกสาวจะติดคุก เลยไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้ซึ่งสมควรจะกลัวนะครับ ใครเป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์การเมืองแบบนี้เนี่ยต้องรัดกุมมากๆและก็ต้องมีประสบการณ์มากเช่นเดียวกันนี่เป็นประการที่เจ็ด ประการที่แปดครับ จากท่าทีและก็จุดยืนทางการเมืองของแต่ละฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าจะไม่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต้มบอด กอดเอาไว้จะไม่มีแต้มสสกับสวมาเพิ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดยังดึงดันเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีแล้วมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยไม่ผ่านแน่นอนเสนอชื่อไหนไปชื่อนั้นก็ตกน้ำไป นี่เป็นประการที่แปด ประการที่เก้าครับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคอื่นๆเนี่ย มีโอกาสจะร่วมรัฐบาลได้แน่นอนถ้าหากว่ารัฐบาลไม่มีพรรคก้าวไกล จากท่าทีของกองเชียร์เพื่อไทยที่ไปแสดงออกหน้าที่ทำการพรรคอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ คือการสนับสนุนให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับพรรคการเมืองทั้งแปดพรรคและที่สำคัญคือไม่คัดค้านถ้าหากว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐและก็รวมไทยสร้างชาติด้วยซ้ำไป กองเชียร์ที่ไปแสดงออกเนี่ยน่าจะสะท้อนความต้องการของผู้ที่มีอำนาจของพรรคเพื่อไทยเองนั่นแหละครับ ประการที่สิบครับ แม้ว่าใครก็ตามในพรรคเพื่อไทยพยายามที่จะแสดงออกว่าไม่อยากจะไปจับมือกับพรรคสองลุงคือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติแต่นั่นเนี่ย คือการฝืนความเป็นจริง เพราะถ้าเกิดยังจับมือกับก้าวไกลอยู่ก็ไม่มีทางตั้งรัฐบาลได้หรอกครับพลเอกประยุทธ์ก็ต้องทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆถ้าจะรอสิบเดือนจนสวหมดหน้าที่ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจอย่างแน่นอน ถ้าจะเสนอชื่อในเศรษฐาแบบไม่มีพรรคสองลุงโดยแกล้งให้พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ร่วมรัฐบาล เพียงแต่โหวตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไปดึงเอาภูมิใจไทยเข้าร่วมก็จะไม่ต้องพึ่งเสียงจากสวเกมนี้เนี่ย คงจะหลอกล่อให้ภูมิใจไทยร่วมไม่สำเร็จหรอกครับ พอหลังจากที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนายกจากเพื่อไทยก็สามารถปรับครม.เคลียร์ภูมิใจไทยออกไปได้แล้วก็ดึงเอาก้าวไกลเข้าร่วมได้ทุกเมื่อนั่นแหละครับเพราะว่าสวเนี่ยไม่สามารถจะมีบทบาทอะไรได้อีกต่อไปแล้วนะครับ ประการที่สิบเอ็ดครับ ช่วงที่หาเสียงเลือกตั้งถ้าจำกันได้ นายเศรษฐาเนี่ยเคยตอบคำถามกับสื่อมวลชนว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองแต่ไม่เลิกน่าสงสัยนะครับ น่าสงสัยว่าคำพูดนี้เนี่ยสวเขาจะไว้วางใจแล้วก็โหวตให้กับนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ในเมื่อพื้นฐานจุดยืนแนวคิดของผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าในภายหลังจะบอกว่ารัฐบาลใหม่จะไม่มีเรื่องการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ตามแต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าตอนเสนอชื่อนายพิธาเรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู แปด พรรค แต่เป็นเพราะว่าจุดยืนเป็นเพราะว่าแนวคิดของนายพิธาและก็พรรคก้าวไกลนั่นเองแหละครับที่ทำให้สวส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ลงคะแนนให้ เพราะเขาเห็นว่าเป็นแนวคิดที่จะนำบ้านเมืองไปสู่ความแตกแยกเสียหายและก็กระทบต่อสถาบันหลักของชาติยังไงล่ะครับ ประการที่สิบสองครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ชลน่านได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าพรรคอันดับที่สองอย่างพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ก็คงจะต้องถึงคิวของพรรคอันดับที่สามซึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทย ถ้าถึงมือพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลจริงเนี่ยนะครับ ภูมิใจไทยคงจะต้องดึงเอาเพื่อไทยไปร่วมรัฐบาลด้วยแน่นอนเพราะว่าต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก และเมื่อร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ยังมีภูมิใจไทยพลังประชารัฐมีเพื่อไทยตั้งต้นด้วยจำนวนสสเกินกึ่งหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคอื่นๆยังสามารถที่จะร่วมรัฐบาลได้อีกและที่สำคัญคือจะได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนจากสวอย่างเพียงพอแน่นอน แต่เชื่อนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับที่จะแก้ไข เอ็ม โอ ยู เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลให้เป็นผลสำเร็จคงไม่ปล่อยให้ไปถึงพรรคอันดับที่สามให้เสียโอกาสอย่างแน่นอน ประการที่สิบสามครับ หากมีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จโดยมีพรรคเพื่อไทยร่วมกับพรรครัฐบาลปัจจุบัน ส่วนพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับคำถามคือว่าแล้วจะมีม็อบต่อต้านหรือไม่มีครับเชื่อว่ามี แต่คงจุดไม่ติดหรอกครับตราบใดก็ตามที่รัฐบาลใหม่เนี่ยยังไม่ได้มีการทุจริตหรือว่าประพฤติมิชอบร้ายแรงระดับโกงจำนำข้าวอย่างนั้นเนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงไม่ร่วมม็อบส้มกปปสไม่ร่วมม็อบส้มสลิ่มไม่ร่วมม็อบส้มยิ่งพฤติกรรมของด้อมส้มที่แสดงออกอย่างหยาบคายไร้เหตุผลยกพวกไปบูลลี่ไปด่าทอคนที่คิดต่างจากพวกตนโดยที่ไม่มีการเคารพกติกายิ่งจะไม่มีใครเอานะครับ การบังคับใช้กฎหมายภายใต้รัฐบาลใหม่เนี่ยคงจะเข้มข้นกว่ายุคที่ผ่านมาไม่มีหน่อมแนมจับได้จับยึดได้ยึดยิ่งกว่านั้นเนี่ยคดีแกนนำสามนิ้วเดิมเนี่ยเริ่มจะมีคำพิพากษาออกมาเรื่อยๆแม้ว่าใครจะหนีไปบวชก็คงไม่รอดคุกหรอกครับจะทยอยกันเข้าคุกกันแบบยาวๆกันไปตามกรรมนะครับท่อน้ำเลี้ยงหรือว่าแรงสนับสนุนจากมหาอำนาจบางชาติก็คงจะไม่เต็มที่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขาต้องเจรจากับรัฐบาลใหม่เพื่อรอมชอมเรื่องผลประโยชน์ระหว่างประเทศกันสุดท้ายเนี่ยนะครับแกนนำม็อบจะถูกทิ้งเหมือนกับแกนนำม็อบฮ่องกงที่ทยอยเข้าไปอยู่ในคุกนั่นแหละครับ